จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็มีเมนูมาฝากอีกแล้วค่ะ กับเมนูผัดกระเฉดน้ำมันหอยหมูนุ่มค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบก่อนเลยค่ะ ก็จะเป็นผักกระเฉดเนาะ เราก็เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนเลยค่ะ นี่ ซื้อมารูดเองเด็ดเองอุ๋ยว่ามันมีความรู้สึกว่าเขาจะ ไม่เหนียวแล้วก็กรอบด้วยนะที่สำคัญค่ะ นี่เลย ก็คือซื้อมาแบบที่เขาเป็นต้นมาเลยค่ะ แล้วเราก็มารูดเองทำเองเลยค่ะ เราจะได้ผักกระเฉดที่กรอบๆแล้วก็ที่สำคัญค่ะ ไม่เหนียวแล้วไม่แข็งด้วยนะ อ่อนๆเลยค่ะ นี่เลยนะ หมูหมักค่ะ หมูหมักสูตรนี้นะ จะเป็นหมูหมักที่อุ๋ยหมักสูตรราดหน้าค่ะทำได้ทุกสูตรเลยนะ หมูหมักราดหน้าอุ๋ยทำไปให้หลายสูตรเลยค่ะ ซึ่งเป็นหมูที่หมักแป้งแล้วนะ แบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูวิธีการหมักหมูได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวอุ๋ยจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ คลิปหมูราดหน้าตัวนี้นะ กระเทียมไทยค่ะ ปอกเปลือกเลยค่ะ พริกแดงจินดาค่ะ อุ๋ยก็จะใช้วิธีการหั่นเนาะ หั่นฉลับค่ะ แบบนี้เลยนะ พริกแดงจินดาสามารถใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ที่อุ๋ยใส่เนาะ ก็กินแก้เลี่ยนค่ะ จะได้มีอะไรที่แบบเผ็ดๆบ้างเนาะ ก็เลยใช้เป็นพริกแดงจินดาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ให้เรานำกระเทียมค่ะ มาตำเลยค่ะ นี่ค่ะ อุ๋ยก็จะตำเนาะ ให้แบบไม่ได้ละเอียดแบบเละเทะเลยนะ ให้แบบที่เราจะนำไปเจียวได้ค่ะ นี่เลยนะ นะ เราก็ตำเขาให้พอหยาบๆค่ะ ตั้งกระทะเลยนะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ รอให้น้ำมันร้อนค่ะ แล้วใส่กระเทียมไปเลยค่ะ เมื่อเหลืองแล้วนะ ให้เราปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วช้อนขึ้นเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะเทน้ำมันออกเนาะ ให้เหลือประมาณสักหนึ่งตะหลิวพอค่ะ แล้วเราก็เปิดแก๊สเลยค่ะ เรารอให้น้ำมันร้อนจัดค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนจัดแล้วให้ใส่ผักเฉดลงไปผัดเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อผักกระเฉดสุกแล้วนะ ให้เราใส่พริกลงไปเลยค่ะ สำหรับใครไม่ใส่พริกขั้นตอนนี้ก็ไม่ต้องใส่พริกลงไปเนาะ ก็เป็นอันเสร็จนะ แต่ถ้าเกิดใครจะใส่พริกก็ใส่ในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ให้เราพักใส่จานไว้เลยค่ะ เติมน้ำสะอาดลงไปเลย และใส่หมูนะของเราลงไปเลยค่ะ เมื่อหมูสุกแล้วนะ เราก็มาใส่ซอสหอยนางรมเลยค่ะ เราจะเน้นที่ซอสหอยนางรมเลยนะ แล้วที่สำคัญค่ะ หมูหมักที่หมักไว้แล้วเขาก็จะมีรสชาติของเขาอยู่แล้วนะ นี่ค่ะ เมื่อเราใส่ลงไปน้ำก็จะข้นๆแบบนี้เลยนะ เราชิมรสค่ะ ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เล็กน้อย เพื่อไม่ให้เค็มโดดนะ แล้วเราก็มาใส่กระเทียมค่ะ ที่เราเจียวไว้แล้วนะลงไปเลย เดี๋ยวจะแบ่งไว้โรยหน้าเนาะ แต่งจานค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่ค่ะโรยกระเทียมเจียวเลยค่ะ สำหรับเมนูผักกระเฉดน้ำมันหอยหมูนุ่มอุ๋ยก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ